ก่อนจะไปรู้จักทีมใหม่นี้นะคะ เรามาทบทวนทีมเดิมของลีกเกาหลีกันก่อนค่ะ เปปเปอร์จอทอกยุนเฮงเป็นสโมสรที่ เจ็ด ของลีกเกาหลี ก่อตั้งขึ้นหลังจากทีม ไอ บี เค ก่อตั้งไปในปี สองพันสิบเอ็ด มีสำนักงานอยู่ที่เมืองซองนัม สนามเหย้าอยู่ที่เมืองกวางจู มียิมยอมจูเป็นสนามแข่งขันหลัก สามารถจุผู้คนได้ถึง แปดพันห้าร้อย คนค่ะ โค้ชของเปปเปอร์นะคะ มีชื่อว่าคิมฮยองซินในวัย เจ็ดสิบ ปี ผลงานที่ผ่านมาคือการพาทีมเกาหลีใต้เข้ารอบ สี่ ทีมในการแข่งขันโอลิมปิก สองพันสิบสอง ที่ลอนดอน และถือเป็นโค้ชที่คิมยอนคยองเคารพนับถือมากคนหนึ่งค่ะ เนื่องจากเป็นทีมน้องใหม่ในการคัดเลือกผู้เล่นต่างชาติ จึงได้สิทธิพิเศษในการเลือกผู้เล่นต่างชาติก่อนคนแรก ซึ่งคิมฮยองซินนะคะ ได้เลือกอลิซาเบธ วากาในวัย ยี่สิบสอง ปี ตำแหน่งบีหลังจากฮังการี มาดูฝีมือของเธอกันเลยดีกว่าค่ะ สโมสรทั้ง หก สโมสรได้ส่งรายชื่อผู้เล่นป้องกันทีมละ เก้า คน เพื่อให้เปปเปอร์เลือกผู้เล่น หนึ่ง คน นอกเหนือจากผู้เล่น เก้า คนนี้ ซึ่งเปปเปอร์ก็ได้เลือกผู้เล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยไม่ได้เลือกผู้เล่นจากทีมฮุนไดค่ะ และนอกเหนือจากนี้ เปปเปอร์จะยังสามารถเลือกผู้เล่นรุกกี้ได้ถึง แปด คน โดยในปีนี้จะเลือกได้ก่อน หก คนแรก ส่วนในปีหน้าจะเลือกได้อีก สอง คน เป็นการเลือกในลำดับแรก หนึ่ง คน และลำดับที่ เจ็ด หนึ่ง คนค่ะ และนี่คือการก่อตั้งทีมของเปปเปอร์จอซอกอึนเองค่ะ